สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บ้านแออัดครับ วันนี้เดี๋ยวพาชมบรรยากาศวันนี้กัน กับวันฉลองปีใหม่ครับผม
สวัสดีครับ ผมจิวโฟดอร์ นี่ของขวัญ
สวัสดีครับ ผมเจ้าโฟดอร์ นี้ของขวัญของผม แน่ ลุ้นนะสิ
สวัสดีครับ ผมเบนแอด วันปีใหม่ของผมติง อื้อหือ ใครจับได้ต้องมาเล่น XO
สวัสดีครับ ผมต้องโฟดอนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกๆคนด้วยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะอวดของความผมนะเท่าไรหรอก นี่เป็นของขวัญที่ผู้ชายต้องใช้ แล้วเจอกันจุ๊บ
สวัสดีครับ
ทางนี้
สวัสดีครับ ผมไอซ์เบญจเพสครับผม ก็ สุขสันต์วันปีใหม่ เพื่อนๆแออัด แล้วผมก็ นี่ของขวัญ นี่
ใกล้ไปแล้ว
ผมแมนครับผม แมนวงแม่เพื่อนหรือกำลังจะเปลี่ยนชื่อวงเป็นสุกรโลกัน ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะสวัสดี น้องๆบ้านแอร์ด้วยสวัสดีปีใหม่นะครับผมวันนี้ก็ มีโอกาสมาได้จัด ปีใหม่ของบ้านแอร์วันนี้ก็ ดีใจครับ มีโอกาสได้ของของขวัญเมื่อกี้เลย พี่ เบิ้งเบิ้ง แจ็คแมนยัง หมดกระดาษไปเล่มนึงพอดีนะฮะ ของขวัญเล็กนิดเดียวเองนะฮะนุ่มมากเลยตัวนี้ ก็ของขวัญนี้ก็เหมาะสำหรับ ใช้ได้ทุกคน นะครับผมคนโสดก็ใช้ได้ คนมีแฟนก็ใช้ดี นะครับผมบอกเลยนะ บอกเลยบอกมันโลด มันไม่ใช่ถุงยางแน่นอน ต้องรอดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหมู หมู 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 หมูข้าวหมู วันนี้ เป็นวันปีใหม่ของบ้านเนี่ย ผมก็มีของขวัญของผม ก็คือ นี่สามี บอด เป็นเอฟเฟกต์ที่ดี บ่แสบดาก ผมอยาก ใครให้ก็ได้เพราะผมมีสาระที่สุดแล้ว ผมไม่อยากจะพูด ผมพูด สุดยอด เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไว้ไปดูว่าใครจำได้
สวัสดีครับ ผมจาวโฟดอครับผมวันนี้นะฮะก็สวัสดีปีใหม่เป็นทางการนะครับผมนะวันนี้ล่วงเลยมานานหน่อยบ้านแออัดนะครับแน่นอน ของขวัญสมนี่ แว่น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  เราจะได้รู้กันว่ามันคืออะไรเจอกันครับผม แว่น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 
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมพิวเบญจเพส ของขวัญของผม ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดครับ ไม่เกี่ยวครับนี่มันเอาลังเบียร์มาทำเฉยๆครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผมแชมป์เบญจเพสครับ นี่ของขวัญของผมครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มครับ
ณช่วงเวลาโอกาสต่อจากนี้ไปกระผมจะขอกล่าวเปิดงาน ปีใหม่แห่งบ้านแออัด หวังปีเหล่ากายลายปีเอ็งเอ็งเชิญประธานพี่แมนเปิดงานได้เลยครับผม ครับผมครับผม สักพักสักครู่หนึ่งนะครับผม ครับผมในรอบต่อไปนะครับจะเป็นการจับของขวัญขอเรียนเชิญประธานบ้านแออัดของเราพี่แมนครับผมเชิญเลยครับ
อ้าวตบมือสิครับรอเฮียอะไรกัน
อยากได้ของใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ต้องรอลุ้นแล้วรู้สึกว่าของรางวัลวันนี้เนี่ย ห่อได้เยี่ยมมาก ห่อเยี่ยม
อ่ะท่านแรกครับ
ใช้เล็ก
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
ทันทะแลนแทนแทน
แผ่นแผ่น แผ่น
แทนแทน
ปอกเก้าเลยพี่ ปอกเก้าปอกเก้า
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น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 
ทางนู้น ทางนี้นะ
ปอกเก้าพี่ปอกเก้า
จบ
ให้กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดูพี่ให้กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดู
จอบโฟดอฮะ
ส่งมอบของขวัญมอบของขวัญ เดี๋ยวเชิญคุณเดี๋ยวอันนี้เราต่อไปขอเรียนเชิญคุณจ๊อบมอบของขวัญให้กับท่านประธานครับผม วันนี้เชิญมาปรบมืออีกครั้งครับผม
ครับ
ไม่เห็นเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่ทักรู้สิพี่ อยากได้ของใครครับ
ตามตามตาม
ตามนี้ครับ ทางนี้
ไม่เขียนชื่อมึงอะ
อีกทางนึง
ไม่เจ้า
ไอ้เหี้ย
เจ้าครับพ่อเจ้า
เดี๋ยวเอาคิดนะ
ไม่ใช่พอ
มอบพิธีก่อน
ว่าแล้ว
คอนทอคอนทอ ต่อไปตามผมแล้วตามผมแล้ว
เขย่ากันดิ
กูต้องปั่นปวดหัวทุกทีเลย นั่งรถก็ปวดหัว ทีนี้แหละสันเดา โอ้โหพัดหนึ่งแน่ๆ หายแล้วกู ต่องครับผม
โอ้ย วงเดียวกัน วงเดียวกันด้วยไอ้
รับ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 สิรับเบาเดี๋ยวแตกไอ้เหี้ย
เป็นพวกวัดอ่ะเป็นพวกวัดอ่ะ
นี่ชื่อ
กูได้ข้อยคิวแล้ว
กูได้ปล่อยกับฉัน แม่อยู่ใกล้
เอาแล้วว่ะเหี้ย
ทบหนึ่งไม่ใช่เอาแล้วกัน ไอพิว มอบพี่มอบไอพิว
เอกเบนนี่เขาเรียงเลย
อยากได้ของใครครับ
ไม่รู้ ได้ห้องสุด
เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
ไอ้เบญจเพส
ไอ้ รวยแล้วกู เดียวกัน
ข้าขอมอบ ของขวัญสิ่งนี้ให้กับเจ้า
นั่งลง
กูไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้ เจ้าจงรับ นั่งลง
ข้าจะคิดว่า
ข้าสิ
ค่ะ
ข้า
ขอบคุณ
ไอ้ของเป็นช่วย ไม่เอาไปใช้เป็นตัด แต่มันคนหัวเดียว
อยากได้ของใครครับ ตอบสิครับ
โอ้ยลุ้นอยู่
มึงก็เปิดเลยไอ้เหี้ย
พอ
ว่าปอกเก้า
เชล เชล
ไอ้เบนมือนี่
ได้ของใครได้ของใครบอกกล้องไป
ดีแล้วใส่ยังไง
เชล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 
เชลจ้า
เอ้ยหน้ามาหน้ามา โอเคโอเค
ไม่ใช่เกงแรงอ่ะนี่จบแล้ว
เล่นเลย
ตบมือสิครับรอยเหี้ยอะไรกัน
ตอนนี้เหี้ยกัน ยังคิดยังไงวะ
อยากได้ของใครครับ ผมส่งอะไรวะเนี่ย ผมส่งอะไรควายสู้หรือควายเหี่ยว ควายสู้ควายเหี่ยว หัวปอกเก้า มาแล้วดอกออกแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วด้วยวะ
ทีเขาเร็ว
ผมเป็นแชมป์ครับ
จำไม่ได้ครับผมเชิญเลยครับ
ลีโอ พ่อเป็นนี่เฮ้ยถ้าเป็นคนนั้นมันต้องหายมา
พวกเองมาพวกเอง
เบนจับก่อนเลย เบนจับก่อนเลย
มันคนที่ยังไม่จับคนนึง
ยิ้มสิยิ้มยิ้มสิยิ้ม
จบเลยคนที่คาดหวังไว้กูรู้หมดเลย
โอเค
ไม่ได้เฮียลงดึงกู
ใส่ยังไงครับ
ไม่ได้ใส่
ชัดเลย
พี่แมนครับ
อ๋อ ไอ้ของยังไงครับเชิญเลยท่านประธาน
ไม่แล้ว
ส่งคนแรก
รู้กันเลย รู้เลยว่าได้
ขอให้เจ้าใช้สิ่งนี้ ให้คุ้มค่าที่สุดนะ
ก็จะรู้นี้
จริง ใช้เนี่ย จะใช้กี่เดือนก็ได้นานๆถึงใช้ เดือนหนึ่งใช้2 ครั้ง3 ครั้ง หรือว่าจะใช้ทุกวันก็ได้ถ้าขยัน นะ แต่มันไม่ใช่ถุงยางแบบ
ข้อกูแม่งกูรู้สึกผิดกับของคนกูเลยอ่ะ
เอาเราไปเรียกว่าเมืองคน ตบมือครับบอกแยกกัน
นี่พวกมึงไม่ได้ลุ้นกันเลย
กูพกตัวไม่ได้
เอาจับได้นะจะได้ลุ้นๆอ่ะจับอ่ะ
ขอสักหน่อยวะนะ
มึงก็รีบเปิดได้ไอ้เดี๋ยว
ได้ใครได้ใคร หมู เบน
ไอ้เบน ไอ้หมูแลกกัน
โอเคถูกต้อง
จับไอ้หมูเลย จับทำไม รู้ยังรู้แล้วตื่นเต้นอะไร กูจับทำไมกูไปซื้อด้วยกัน
โอ้ยลุ้นตั้งแต่
ลุ้นจะเยอะเร็วเลย
แกของท่าน
โอเคเดี๋ยวเขาเปิดของขวัญกันก่อนนะเดี๋ยวเขาไปเจอกันต่อ
ดีเลย
ของต๋องโฟดอ เอาล่ะ ดูเหล็กเริ่ม
แล้วใครซื้อทุกอย่างมันซื้อคิดไอ้เหี้ย
จ็อบกับหนึ่งดาวโฟดอ ขอที่อะไรวะเนี่ย ถุงยางโก้ เดี๋ยว เนี่ย คือกูอะก็อยากให้ลูกใช้ แต่คือกูยังไม่มีแฟน ยังไม่มีเมียเข้าใจป่ะ โอเค
ผมได้ของเจ้าโฟดอ
เบ๊ะหล่นลงมาเลยตะกล้องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูมีสาระเนี่ย
ปุ้งปิ๊ง
ได้กาแฟ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่ได้ของไอซ์ครับ แพ้เลยแล้วกัน
อะไรวะ
แก
หนังสือเลยนะอันนี้ อะไรวะ
ไอ้นี่ไอ้ที่หลัง
แล็กตาซิด
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
ได้ของพี่แมนครับ
ผมขอต่อได้ป่ะ
เราดูกันว่า
นมปังแชมป์นมปังเว้ยไว้กินเลย
ไอ้เหี้ยมึงลาดเขาควร
รับสนิทตลอดคืน สบายเลยคืนนี้
ใครมาปลุก
ได้ของพี่แชมป์ครับ มีประโยชน์
แนมซอคอนแก่นแน่เลยว่า
ได้ของ น้องเทลโอดอ
ถู
ไม่เหมือนไง
ยี่ห้อด้วย
วันทัดด้วย วันทัดด้วย
มึงจะมาได้เป็นกูทำไม
โอ้นั้นดูเล็กนี้วันทัด
ใช้กับใครนะฮะ
ได้ของผิวครับ
ไอ้เหี้ยไม่ติด
เยอะจังเลย
ไม่มี
นี่โอ้ยมีสาระเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงมาซื้อได้เหรอวะ
อะไรวะ
โรตาเล็กเพจอย่างเงี้ย ใช้เลย
สวัสดีครับขอจากลาไปตอนนี้ครับ
ยัง ของใครของใคร
ผมได้ของเบนซ์ครับ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเดาดิลองเดาดิว่ามันคืออะไร
อ่ะลองเดาลองเดาลอง
ลองเดาดิ
ว่าแหนมเฮียแหนมปลา
นึกไม่ออกว่านี่แน่เลย อะไรวะ
ผ้ามันใช้แล้ว ห่ออย่างเงี้ย
อ่ะนึกก่อนนึกอ่ะเลยเดา
ป
ปลาหมึกรีด อ่ะมึงเปิดเถอะไอ้เหี้ย
ลาหมึกมีดเป็นอย่างไร
ไอ้เหี้ยซองมันความชื้นไว้
เออซองความชื้นในโดโซ่
ไอ้เบนนี่วะ เบนต้องความ
กูว่าเก่งไหน
ให้กูห่อกูไม่มีเวลากูข้าวห่อมากูจัดเต็มแม่เลย
คิดสิ แจ๋วจังเลย
เอ้ยเท่าไหร่เนี่ยผมเองครับได้ของหมูปิ้งดูที่มันมีอะไร เอาฮาเลย
ไอ้เดี๋ยวนี้มึงไปเรียนมุกกูจะไหนวะเบน
ผ่านมาผ่านมา
เสือไอ้กูเนี่ย เฮ้ยคงมีประโยชน์ไอ้เบส
ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้นี่ประกัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันบาคุกกันนี่ว่ะ
โอ้โหสะเดาไปเลยพนุ่ม
โอ้ย
เฮ้ยมีประโยชน์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ได้นะ
จัดไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไปเล่นเปิดให้พี่บอยเป็นเมเกอร์
ดูไดโนเสาร์กูด้วย
ครับผมนะฮะวันนี้ งานปีใหม่วันนี้นะครับการจับของขวัญก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปสู้กันต่อพบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วก็ผมขอตัวไป เร็ว ไงก็ขอฝากทิ้งท้ายนิดนึง
อันนี้คนตูดลุก
นะครับผม เก็บกันด้วยพวกมึง
เต็งเลยเอาเต็งเลย
โอเคแล้วเจอกันใหม่ กับวิดีโอหน้า
แม่ปุ้มมา
อย่าลืมไปล้างนะมึงเร็ว
น้ำยาไตผม
น้ำลายใส่ผม
ล้างให้หายยิกเลย
แล้วเจอกันบ๊ายบาย